สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวสุภัสสรจันทนงค์
กับผมนายมงคลเจริญทรัพย์
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาทุกคนมาทานอาหารใกล้บ้าน การเดินทางไม่ไกล และอาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
ไปดูในร้านกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ ซึ่งชื่อชื่อร้านว่าร้านอาหารตามสั่งแม่เพชรค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่เพชร
สวัสดีค่ะ
เอ่อแม่เพชรครับผมแม่เพชรมีแรงบันดาลใจและคอนเซ็ปต์ในการเปิดร้านว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อ อยากมีรายได้เสริมค่ะ เป็นอาชีพที่ชอบค่ะ ทำแล้วสบายใจ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะแล้ว
มีอะไรตอบอีกไหม ถามอีกไหม
มีค่ะค่ะแล้วสำหรับระยะเวลาในการเปิดปิดร้านคุณแม่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะแล้วเปิดวันไหนบ้างปิดวันไหนบ้างคะ
อ๋อ ก็ประมาณแปดโมงไปถึงสี่สี่โมงครึ่งหรือห้าโมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบกันเพียงเท่านี้และเราขอมอบหน้าที่นี้ให้พี่เปรี้ยวพี่เมย์และพี่ฝนในการรีวิวร้านต่อนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นมุมของที่คุณแม่ทำอาหารนะคะ มีส้มตำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ
ส้มตำนี้ก็จะมีส้มตำปลาร้าตำป่าตำมั่วตำแตงมีทุกตำค่ะ
ที่ลูกค้าอยากทานนะคะ ในส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสก็ได้ค่ะ
ก็จะเป็นเส้นเล็ก เส้นหมี่หมี่ขาวหมี่เหลือง เส้นใหญ่ก็มีนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น มุมของอาหารตามสั่งค่ะ อาหารตามสั่งก็จะมี เออผัดกะเพราผัดคะน้าที่ลูกค้าต้องการกินนะคะ ก็สามารถสั่งแม่ค้าได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็ไปดูในส่วนของเครื่องดื่มและอาหารขบเคี้ยวกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของเครื่องดื่ม ก็จะมีน้ำโค้ก
โออิชิ น้ำเปล่า ในส่วนของขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็จะมีสแน็คแจ็คคอนเน่ แล้วก็เลส ถัดไปไปดูในส่วนของว่างและของหวานกันเลยค่ะ ไปเลย
ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มและของหวานขนมขบเคี้ยวกันนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอะไร
ค่ะ หลังจากที่เราทานของคาวเสร็จนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยของหวานก็จะมีชาปั่นขนมหวานแล้วก็ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ให้เลือกชิมได้เลยค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีค่ะ